จะดีขึ้นเด้ของบึงกาฬนะครับ โดยวันที่ สาม ตุลาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ศาลาอเนกประสงค์ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนายนฤชาโคสาศิวิไลรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าและกับประชาชนจัดกิจกรรมนี่ดีสองเข็มชวนปั่นส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ซึ่งงานนี้ครับจะจัดโดยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬเพื่อเชิญชวนให้ผู้ที่รักสุขภาพมาออกกำลังกาย สร้างกระแสนะครับ ในเรื่องของสร้างเสริมนะครับ สุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรงอีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดอีกต่างหากโดยเฉพาะประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีน โควิดนะครับครบสองเข็มแล้ว หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆโดยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดของบึงกาฬนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อเด้รายใหม่ไม่มีทั้งจากนอกเขตและก็ในจังหวัด โดยมีผู้ป่วยที่มารักษาตัวอยู่เพียงแค่สี่สิบสองรายนึงแยกเป็นสีแดงในเจ็ดรายสีเหลืองหกรายแล้วก็สีเขียวอยู่ที่ยี่สิบเก้าราย
อืม
แล้วก็มีเตียงว่างครับมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เตียง พี่เสียงดูสิไปจากเตียงกันไปได้เด้อ
อืม บ้า
จนทำให้โรงพยาบาลสนามทั้งสิบหกแห่งครับปิดตัวลงชั่วคราว
มาสร้างว่า
แต่ยังคงครับเหลือสถานที่กักกันตัวป้องกันการติดเชื้อเพียงสามแห่งเท่านั้นเด้
อืม
โดยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ
หม้องกักตัวนี่สามแห่ง
สองเข็มชวนปั่นส่งเสริมการท่องเที่ยวและเชิงกีฬา จัดขึ้นนะครับให้กับประชาชนและกับผู้ที่ร่วมงานทุกคนได้เสริมสร้างการมีสุขภาพที่ดีเป็นการออกกำลังกายเชิงท่องเที่ยวเด้
อืม
เพื่อปั่นจักรยานชมทัศนียภาพความสวยงามของจังหวัดบึงกาฬโดยผ่านชุมชนเทศบาลเมืองบึงกาฬ ปั่นไปตามถนนสายสองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายจากสี่แยกไฟแดงไปจนถึงสุดวัดสุดเขตแดนสยามพอดี
อืม
อ่า เช็คอินชมวิวทิวทัศน์ภูเขาควายฝั่งสปป.ลาวน้ำพร้อมแล้วก็ปั่นเลียบริมแม่น้ำโขงผ่านด่านศุลกากรชมวิว สองฝั่งโขงไทยและก็ลาวนะครับก่อนสิ้นสุดการปั่นที่บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขง รวมระยะทางนี่กว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็จอดถ่ายภาพหมู่ไว้เป็นที่ระลึกพร้อม โดยการจัดกิจกรรมครับภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด คือผู้เข้าร่วมงานทุกคนครับ ทั้งกิจสองกิจกรรมที่ประเทศกันนี่ คือต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการการเปิดการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬ
อืม
คือนักท่องเที่ยวที่ฉีดครบสองเข็มแล้วสามารถเข้าเที่ยวบึงกาฬได้เพิ่นว่าเด้ โดยไม่ต้องกักตัวเพื่อให้ทุกคนมีความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ที่กำลังเป็นอยู่ณตอนนี้นี่เนาะ โอ้นี่หน้า เดี๋ยวเดี๋ยวผม วัดสุดเขตบ่ฮะ
อ่าทางไปเส้นนั้นล่ะ
อืมนั่นครับนี่ตัว
อืม
ด่านศุลกากร นี่เด้วัดสุดเขตเนี่ยโอ้นี่เด้
นี่เด้อ่า
นี่กำลัง
ครับ
ข่าวสวยงามเลยเนาะ
เพิ่นกำลังอ่าเฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะเนาะ
แม่นครับ เริ่ม นี่เด้ปั่นเลาะ ทำบุญไปด้วยเนาะ จอด
เช็คอินนะครับอยู่จุดนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่เพราะว่าสิเห็นริมโขงได้บ่หั่น
อ่าแม่นครับ
อ่าถ่ายไปเห็นทางภูเขาควายเห็นดีบ่
นี่ดีนี่ดี
นี่นะครับอยู่จุด